สวัสดีครับผม สวัสดีลุงป้าน้าอานะครับผม พี่น้องเพื่อนสมาชิกนะครับ ผู้มีใจรักในการเลี้ยงหมูนะครับ ผมเคยเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการตัดเขี้ยวตัดฟันหมูไปนะครับ มื้อนั้นเว้าถึงแต่ข้อดีของเขานะครับผม มื้อนี้ก็เลยว่าอยากมาเว้าถึงข้อเสียนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนั่นแหละเนาะ มื้อนั้นเว้าถึงข้อดีไปแล้ว บางคนที่เพิ่งเข้ามา เพิ่งมาเห็นคลิปนี้ อาจจะยังบ่เคยได้ยินว่าข้อดีของการตัดเขี้ยวหมูน้อยนะ มีหยังแน่นะครับผม สำหรับเกษตรกรมือใหม่เนาะครับ ผู้เลี้ยงรายใหม่ อันผู้เพิ่นเลี้ยงมาโดนแล้ว เพิ่นก็สิรู้แล้วล่ะเนาะ อันนี้อยากเว้าให้ผู้เลี้ยงรายใหม่นะครับ ได้ยินนะครับว่าจริงๆ แล้วข้อดีของการตัดเขี้ยวหมูน้อยนะมีหยังแน่นะครับผม ข้อหนึ่งเลยเนี่ยก็คือพอเขาเกิดมาใหม่เนี่ย ฟันหน้าของเขานะครับ เขี้ยวด้านหน้าเขาสิคมนะครับผม เขาสิมีอยู่แปดซี่ทั้งหมดนะครับ ฟันหมูน้อยเนี่ยมันสิมีอยู่แปดซี่ ข้างบนฝั่งละสองนะครับผม ข้างล่างอีกฝั่งละสอง ซึ่งเป็นฟันที่คมนะครับ ฟันหน้าเขาที่คม ข้อดีก็คือคันเฮาตัดแล้วเนี่ย เขี้ยวที่คมๆ นั่นนะครับ เวลากินนมเขาสิบ่ไปบาดเต้านมของแม่นะครับผม เป็นหยังคือย่านบาดเต้านม เพราะว่าคันเขี้ยวหมูน้อยเนี่ยไปบาดเต้านม เต้านมนั่นก็เสี่ยงนะครับ ที่จะเกิดการอักเสบ เกิดการติดเชื้อนะครับ เป็นผลเฮ็ดให้น้ำนมของแม่นั่นนะครับบ่หลายนะครับ แม่พันธุ์ก็สิเจ็บ แม่ก็สิบ่อยากให้ลูกกินนมนะครับผม ก็ส่งผลกับการเจริญเติบโตของเขานี่แหละครับ โดยตรงเลยครับ ข้อที่สองนะครับ ก็คือคันเขามีเขี้ยว เขาสิหมั่นเขี้ยวเนาะ ภาษาบ้านเฮาก็คันเขี้ยว หมั่นเขี้ยวแล้วเขาสิกัดกันเองนะครับ หมูน้อยสิกัดกันเอง พอกัดกันเอง เขาเกิดบาดแผล บาดแผลนั่นเกิดการอักเสบ เกิดการติดเชื้อ คันหมูบ่สำบายเนี่ย เขาก็บ่อยากกินนม ก็ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของเขาอีกคือกันนะครับผม อันนี้คือข้อดีของการตัดเขี้ยว แล้วข้อเสียนั่นเด้ มีบ่ ข้อเสียของการตัดเขี้ยวเนาะครับ คันเฮาใช้อุปกรณ์ที่บ่สะอาดเนาะ บาดแผลนะครับผม อาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้นะครับผม มีความเสี่ยงพอสมควร คันเฮาใช้อุปกรณ์ที่บ่เหมาะสม ที่บ่ได้รับการล้างทำความสะอาดนะครับผม คันติดเชื้อ คันอักเสบจั่งซี้ พฤติกรรมเขาก็สิเปลี่ยนไปเด้ เขาก็สิบ่อยากกินนม ก็สิซึมนะครับ ส่งผลคือกันครับ ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของเขาคือกันนะครับผม ข้อที่สองก็คือเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ บางเทื่อนะครับ เฮาตัดโดยความลึกที่บ่เหมาะสมเนี่ย ตัดลึกโพด อุปกรณ์การตัดน่ะไปเฮ็ดให้ช่องปากเขาเกิดบาดแผลจั่งซี้นะครับ เกิดการอักเสบ เกิดการติดเชื้อได้นะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือบ่ว่าสิข้อดีข้อเสียน่ะ ก็คือเฮาคำนึงถึงการเจริญเติบโตของเขาที่เหมาะสมนั่นแหละครับ บ่อยากให้เขาเจ็บ บ่อยากให้เขาปวดดอก อีกข้อหนึ่งครับผม คันเฮาตัดด้วยองศาที่บ่เหมาะสม เฮ็ดให้แข้วน่ะคมกว่าเก่าด้วยซ้ำนะครับ แล้วทีนี้พอไปกัด พอไปกินนมแม่ นมแม่น่ะอาจจะเป็นแผล เป็นอักเสบ ติดเชื้อได้อีกนะครับผม เพิ่นก็บอกอยู่ดอกว่าให้การตัดเขี้ยวหมูเนี่ย ให้ทำโดยผู้ชำนาญ <laughs> แต่จริงๆ ก็คือคันบ่ลองบ่เฮ็ดก็บ่ได้ชำนาญนำเขาจักเทื่อดอกเนาะ <laughs> ลองเบิ่งครับ ได้อยู่ดอก ข้อพึงระวังนะครับผม การตัดเขี้ยวหมูเนี่ย เพิ่นบอกว่าควรจะเฮ็ดภายใน 24 ถึง 48 ชั่วโมงครับผม ก็คือภายใน 1 หรือ 2 วันนะครับ หลังคลอด แล้วก็ใส่อุปกรณ์ที่ได้รับการทำความสะอาดอย่างดีนะครับผม ต้มแล้วฆ่าเชื้อแล้วนั่นแหละครับผม เพื่อสุขภาพของทั้งลูกทั้งแม่นี่แหละครับ เพิ่นสิอยู่นำเฮาได้โดนๆ ลูกก็สิใหญ่เร็วนะครับผม อันนี้เว้าสู่ฟังเนาะ เว้าสู่เกษตรกรรายใหม่ ผู้เพิ่นยังบ่เคยรู้ฟังนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมครับผม ขอบคุณครับ